วันนี้อยากจะพูดความในใจ เพื่อสื่อสารไปยัง พี่น้องประชาชนนะคนไทยคนพุทธ นะคนทุกชาติทุกศาสนานะครับว่า อาตมา นะฮะเพิ่งไลฟ์สดไป นะ TikTok นะ ได้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดให้ คนที่อยากจะขึ้นมาไลฟ์สดกับเรานะครับ ได้พูดคุยได้สนทนาธรรมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นความตั้งใจดีนะฮะปรารถนาดีหวังดี ให้ ให้ประชาชน นะฮะผู้สนใจใฝ่รู้นะใฝ่ธรรม นะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ผลปรากฏว่า คนที่เข้ามานะครับที่เป็นประชาชน คืออาจจะเป็นชาวพุทธอาจจะเคยบวชเรียนมา หนึ่งพรรษาสองพรรษาหกพรรษาจบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเป็นมหาปริญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วถามว่า เราคุณเนี่ยศึกษาธรรมะเนี่ยคุณเข้าใจธรรมะ มากน้อยแค่ไหน คุณประสบความสำเร็จหรือยัง <laughs> ในการศึกษาธรรมะนะฮะดับทุกข์ได้หรือยังแก้ปัญหาชีวิตได้หรือยัง นะฮะ ประสบความสำเร็จในชีวิตในครอบครัว เนี่ยร่ำรวยเงินทองหรือยัง ก็ก็หลายคนนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ยังมีความทุกข์ในชีวิตมีความขัดแย้งในชีวิต ทีนี้พอเข้ามาไลฟ์สดกับอาตมาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสอน แทนที่จะมาถามถามธรรมะว่าธรรมะข้อนั้นว่ายังไงผมมีปัญหาเรื่องนี้ว่ายังไง เอ่อก็กลายเป็นว่าเข้ามาสอนพระ <laughs> ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังจมปลักอยู่กับปัญหาของชีวิตของครอบครัวของความขัดแย้งนะถามตอบก็ยัง ไม่รู้ว่าอะไรควรถามนะครับอะไรควรตอบนะฮะก็มาบูลลี่นะฮะมาบูลลี่ ทำไมท่าน เนี่ยเล่น TikTok ดึกดื่นนะฮะไม่ทำกิจวัตรสวดมนต์นะฮะหลับนอน นะทำไมไม่สอนธรรมะให้คนรู้คนเข้าใจก็สอนอยู่นะฮะก็ก็ทำหน้าที่อยู่นี่ฮะอันนี้มัน มัน เอ่อกลายเป็นว่าแทนที่จะเข้ามาสนทนาธรรมกับพระนะฮะก็กลายเป็นว่า เข้ามาบ่นมาด่ามาว่ามาตำหนิพระนะครับแล้วคนคนเหล่านี้นะฮะ ก็อาจจะเข้าไปตำหนินะฮะติเตียนพระสงฆ์ที่มาพูดมา สนทนาธรรม ในที่ในที่ต่างๆใน TikTok ใน เพจต่างๆอาตมาว่า เออมันไม่ใช่เรื่องดีงามเลยนะครับ มันไม่ใช่วิสัยของผู้รู้ของบัณฑิตของนักปราชญ์นะ ที่การที่มีพื้นที่สาธารณะนะฮะ เอ่อ เพื่อที่จะคุยในสิ่งที่ดีกลายเป็นว่ามาตำหนิติเตียนกันเนี่ยฮะอาตมาเลยซึ้งเลย คือปีใหม่แล้วนะฮะอาตมาเองก็ อยากจะปีที่แล้วเนี่ยเราก็เจอปัญหาอะไรมามากมายใช่ป่ะเนี่ยเจอคน ติเตียนคนบูลลี่คน complain อะไรต่างๆมากมาย เอ่อเราก็จนจนช่อง TikTok มันมาบินไปแล้ว นะฮะ แล้วก็ ปีใหม่ฟ้าใหม่เราก็อยากจะ ทำสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่ดีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นะฮะไม่อยากจะเสียเวลากับอดีตที่มันผ่านไปแล้วแต่ว่าเราหนีไม่พ้นนะฮะหนีไม่พ้น นะคนที่เขามีปัญหาชีวิตนะฮะ อาจจะอวดรู้หรือเปล่า อวดดีหรือเปล่าทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ดีตัวเองก็ยังไม่ฉลาด ตัวเองก็ยัง จมปักอยู่กับปัญหาของชีวิตอยู่เนี่ยแต่เขาอยากให้พระเนี่ยเป็นพระที่ดี นะฮะปัญหาคือว่า มันต้องทำตัวเองให้ดีก่อนหรือเปล่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าคุณเข้ามาหน้าเพจเนี่ยคุณเข้ามาตั้งคำถามที่ดีหรือเปล่า นะคุณทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีไหมเนี่ย นะฮะเป็นผู้ถามที่ดีไหม นี่คือหลักการเรียนรู้นะร่วมกันของ ชีวิตนะฮะของสังคมโซเชียลนะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับ วันนี้ก็เจอแต่คำถามอะไรที่เป็นลบๆหมดนะฮะแล้วก็เลยคิดว่าการพูดคุย ต่อไปนี่อาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะคัดสรรคนในการเข้ามาพูดคุย แล้วก็คงจะ ไม่ได้สุ่มให้คนขึ้นมาพูดคุยไงมันเป็นปัญหานะฮะ เป็นปัญหาจริงๆนะฮะในการสื่อสารเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่แปลกนะฮะฟลูเอนเซอร์ดังๆเขาถึงพูดอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ บรรยายอยู่คนเดียวสนทนาอยู่คนเดียว นะฮะไอเรานี่ประเภทใจกว้าง คือเปิดให้พูดคุยได้ทุกมิติแต่มิติที่พูดคุยมันก็กลายเป็นมิติในเชิงลบนะฮะ มันก็ มันมันไม่เป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้นะครับ พูดอยู่คำเดิมๆนะฮะ พูดแต่เรื่องลบๆนะฮะ แล้วอย่างนี้นะฮะสังคมไทยนะครับคนไทยนะครับประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะคนพุทธนะฮะมันจะพัฒนาตัวเองได้ยังไง อามาก็ไม่เข้าใจนะฮะ พระจะพูดอะไรก็ผิดไปหมดหายใจก็ผิดไปหมด พูดอย่างนี้เดี๋ยวทัวร์ลงอีกว่ะเนี่ย นะฮะก็คือ คือว่า ยังไงดีอ่ะมันมีแต่คนเก่ง เก่งเก่งแต่เรื่องโง่ฮะมันไม่ได้เก่งที่เรื่องฉลาดเลย ใช่ไหมอืมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เราก็คงต้องเรียนรู้จากผู้ที่เขา ประสบความสำเร็จในการฟูเป็นฟลูเอนเซอร์ที่ดีนะฮะเออเนาะ เห็นช่องดังๆเนี่ยเขาก็จะเลือกคนไม่กี่คนแหละครับที่รู้จักที่คุ้นเคยที่มีสคติที่คุยกันรู้เรื่องนะฮะคุยกันเข้าอกเข้าใจคุยกันแล้วนำไปสู่เหตุดีนะฮะผลดีสร้างสรรค์ความสุขความอิ่มอกอิ่มใจนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งได้เรียนรู้ <laughs> เพิ่งได้เรียนรู้ นะฮะเพราะว่ามันก็เจอมาเยอะเนาะไอ้เจอมาเยอะไอ้ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยฮะไอ้คนที่มีความคิดลบๆทัศนคติลบๆนะฮะมาโชว์ความโง่ความถ่อยความเถื่อนนะฮะความกักขะนะฮะ ความโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยฮะ ก็ฝากเอาไว้นะฮะใครอยากจะเป็นฟลูเอนเซอร์ที่ดีๆที่เก่งๆก็คงจะต้องเรียนรู้ในการ พัฒนาตนเองพัฒนาช่องตนเองหรือว่าการนำเสนอเนาะ เราก็ไม่ใช่เป็นนักตัดต่อคลิปเราก็ไม่ใช่เป็นนักพูดนักอธิบายนักบรรยายอะไรเราคิดว่าความเป็นตัวตนนะความเป็นธรรมชาตินะฮะความเป็นกันเอง ความสุขรอยยิ้ม มองอะไรที่มันเป็นบวกอย่างนี้นะให้ซึ่งกันและกัน โลกอย่างนี้เนี่ยที่เราหวังที่เราปรารถนาอยากจะเห็นอยากจะพบอยากจะเจอแต่โลกของเรามันไม่เป็นอย่างนั้นเลย <laughs> นะฮะเปิดช่องเมื่อไหร่ก็มีแต่คนมาด่ามาว่ามาตำหนิติติงเออนะ จะทำยังไงอืม ที่ที่เราไลฟ์สดนี่นะฮะเราก็อืม อยากจะ เจอคนดีๆบ้าง เจอเศรษฐีใจบุญบ้าง นะฮะเจอผู้ใฝ่ธรรมนะผู้รู้ธรรมนะฮะที่จะได้พัฒนา นะฮะยกระดับความรู้สติปัญญาแก่ผู้ที่เข้ามาชมมาฟัง อืม นะก็ก็คงจะเป็นบทเรียนบทหนึ่งนะฮะที่จะต้องเปลี่ยนผ่านไป นะฮะ ก็ ก็สะท้อนนะฮะสะท้อนความรู้สึกนะฮะสะท้อนสะท้อนปรากฏการณ์นะครับประสบการณ์ของการไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดที่เราเชิญ คนเข้ามาเยอะรู้จักไม่รู้จักเนี่ยฮะเราเชิญเข้ามาเนี่ยมันก็ยอมรับว่า นี่คือปัญหาของสังคมไทยที่ดำรงอยู่นะฮะสำหรับ คนที่ไม่มีความรู้แล้วอวดรู้นะฮะไม่มีความดีแล้วอวดดีนะฮะ <laughs> นะฮะโง่แล้วอวดฉลาดฉลาดแต่เรื่องโง่อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันมันมีอยู่เต็มนะฮะสังคมไทย นะฮะทำยังไงทำยังไงเนาะ จะเปลี่ยนผ่านสังคมไทยให้ไปสู่สังคมอริยะนะฮะสังคมแห่งอุดมปัญญาเนาะสังคมอุดมแห่งความดีงามนะฮะ ความเมตตากันความรักความจริงใจนะการ ให้อภัยกันการอโหสิกันนะฮะการรู้ตื่นเบิกบานนะฮะการเข้าถึงธรรม <laughs> นะฮะได้ดวงตาเห็นธรรมนะฮะได้ปัญญาธรรมที่เป็นแสงแสงสว่างนำทางชีวิตทุกคนทุกท่านเนาะอืม ก็ก็ฝากเอาไว้เนาะอืมเป็นประสบการณ์นะฮะ จากนี้ไปก็คง จะต้องระมัดระวัง <laughs> ในการที่จะเชิญคนโน้นคนนี้ขึ้นมาพูดนะฮะ